สวัสดีครับผมต้นเพชรยนต์นะครับวันนี้อยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์นะครับวันที่ 27 พฤศจิกายนเวลาประมาณ 11 โมงครึ่งมีรถเข้ามาใหม่ 1 คันสำหรับรถครอบครัวสไตล์ PPV 7 ที่นั่งที่น่าสนใจ คันนี้เป็นโมเดลปี 2017 เป็นตัวท็อป 1.9 นะครับคันนี้เป็นตัว 1.9 นะครับผม Navi นะครับ Da DVD ปี 2017 นะครับเป็น Isuzu MU-X 1.9 นะครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้นะครับในราคาต้องบอกราคาก่อนนะฮะในราคา 870,000 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะครับย้ำนะครับใช้งานเพียงแค่ 110,000 นะครับ 110,000 กว่าโลในราคา 870,000 บาท Isuzu MU-X ตัวท็อป 1.9 ปี 2017 เข้ามาแล้วนะครับคันนี้นะครับตัวบอดี้ของเขาเป็นสีเทาดำแล้วก็ไฟหน้านะฮะไฟหน้าเป็น Bi-LED แล้วเรียบร้อยนะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมมาพร้อมไฟสปอตไลท์นะครับต้องบอกว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาจอดล่าสุดนะฮะยังไม่ได้การล้างเลยนะต้องบอกว่ายังไม่ได้มีการล้างยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะเอามา real time สดๆให้ดูก่อนนะฮะเห็นรถจริงแรกเข้าที่เราซื้อเข้ามานะครับสภาพเป็นแบบนี้ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีการชนนะฮะการใช้งานก็มีคราบสกปรกเป็นเรื่องธรรมดารถมือสองนะฮะเรามาโชว์ให้เห็นว่ารถที่เราเอาเข้ามาขายให้กับลูกค้านะที่บริษัทเพชรยนต์รถเดิมๆคู่ตัวนะฮะเดิมๆจากโรงงานล้วนๆเลยไม่มีการย้อมแมวนะฮะรถสวยมากๆนะครับปี 2017 เดี๋ยวดูรายละเอียดภายนอกกันก่อนนะครับ ตัวยางนะครับได้แม็กอัลลอยจากโรงงานนะฮะปี 2019 นะฮะตัวยางนะฮะหน้ายางปี 2019 แม็กแท้จากโรงงานนะฮะหน้ายาง 265 60R18 นะครับ คันนี้สวยงามกระจกนะพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างต้องบอกว่ารถยังไม่ได้ล้างนะครับ นี่นะครับยังไม่ได้มีการปรับสภาพกุญแจเป็น keyless นะครับผมกุญแจเป็น keyless นะครับรายละเอียดรถเดิมๆนะครับ กันสาดมีให้ครบเลยนะกันสาดมีให้ครบเลย นะครับบอดี้โครงสร้างนะฮะเดิมๆไม่มีอุบัติเหตุมานะฮะรถไม่มีอุบัติเหตุมานะครับต้องบอกกันว่ารถใช้งานสภาพเดิมๆนะเดี๋ยวเรามีการล้างปรับสภาพให้รับรองคันนี้ไปไวออกไวมากสำหรับปี 2017 ที่ใครๆกำลังหาอยู่นะครับ 1.9 ปี 17 นะครับคันนี้ราคาย้ำนะครับ 870,000 บาทเท่านั้นนะฮะ 870,000 บาทกับการใช้งานเพียงแค่ 110,000 นะครับรถสวยน่าใช้งานคันนี้รับรองปรับสภาพแล้วกริบแน่นอนเลยนะฮะรายละเอียดโครงสร้างรถนะฮะเดิมๆเป็นตัวครบรอบ 60 ปี Isuzu นะครับเป็นตัวครบรอบ 60 ปีสำหรับคันนี้ นี่นะครับรถสวยมากๆเลยอันนี้มารีวิวเรียกน้ำย่อยให้ดูกันก่อน นะรถแรกเข้าก่อนปรับสภาพเป็นยังไงนะฮะ รายละเอียดโครงสร้างรอบคันเดิมๆภายนอกนะฮะตัวรับสัญญาณเป็นครีบฉลาม shark fin นะฮะไฟเบรกดวงที่3สปอยเลอร์มีครบ นะฮะมี scuff plate ด้านหลังให้ด้วยนะฮะ นี่ครับมี scuff ให้ด้วยนะครับรายละเอียดสวยงามมากๆนะครับบอดี้ภายนอกนะครับเดิมๆคู่ตัว ไม่มีการเบียดไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะ ขัดสีฉวีวรรณอีกหน่อยนึงสวยเลยนะฮะเดี๋ยวเราทำการล้างแล้วก็ปรับสภาพให้นะฮะตรวจเช็คความของเหลวนะ test drive เรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้รถเดิมๆเดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดด้านในกันนะครับตามมาเลย พามาชมรายละเอียดด้านในกันนะฮะด้านในคันนี้นะฮะเป็นสีครีมนะภายในเป็นสีครีมสวยมากๆนะฮะก็ตัวเบาะ เรามา real time กันเลยนะฮะอันนี้คือสภาพโครงสร้างรถเดิมๆที่ก่อนปรับสภาพให้ลูกค้าได้เห็นกันนะฮะตัวภายในจะเป็นสีครีมทำให้รถเนี่ยดูสว่างไสวนะดูกว้างมากกว่าเดิมนะฮะ เราพากันแบบดูกันแบบสดๆเลยนะฮะขายความจริงนะครับเราไม่มีการหมกเม็ด นะตัว body รถภายในเป็นสีครีมแล้วก็แผงประตูเป็นสีครีมสลับไปด้วยลายไม้นะฮะปีนี้ผมบอกว่าปี 17เนี่ยสวยเพราะว่าภายในมันดูเป็นความ luxury มากดูสวยดูโดดเด่นนะเป็นสีครีมเบาะก็เป็นเบาะทรง sport cut เป็นสีครีมแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าคนขับ นี่นะฮะเบาะปรับไฟฟ้าคนขับ นะฮะระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้มาพร้อมหน้าจอ DVD นะฮะมี Navigator นำทางให้นะครับระบบ Air Auto แล้วเกียร์ออโต้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับคันนี้ด้านในสะอาดสะอ้านดีนะฮะ ดูนะฮะด้านในสะอาดสะอ้านมากๆแล้วก็รถเนี่ยคือรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆตัวเบาะก็เป็นเบาะคู่ตัวเดิมๆเลยเบาะไม่มีฉีกขาด นะฮะเบาะไม่มีฉีกขาดนี่นะครับ เพียงแต่ว่ารถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะฮะ นี่นะครับสวยงามมากๆสำหรับคันนี้นะครับ นี่ครับ คือเอกลักษณ์ของปี 2011 นะฮะจะเป็นเบาะภายในเป็นสีครีมสวยงาม นะครับ ถ้าใครชอบสีครีมแบบนี้นะฮะแล้วก็เบาะเป็นเบาะลายใหม่นะครับ นี่นะครับสวยงามเบาะคู่ตัวเดิมๆเลยนะฮะรถไม่มีอุบัติเหตุมาเลยนะตัวเบาะก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับตัวนี้เป็น 1.9 นะครับ 1.9 นะครับขับเครื่อง2ล้อเชื้อเพลิงดีเซลนะฮะ เรียกว่าตัวท็อปของ 1.9 เลยนะฮะปี 2017 ในราคา 870,000 บาทนะครับหน้าจอ มีครบเลยนะฮะจอกลางขนาด 10.5 นิ้วนะฮะมาพร้อม จอหน้านะครับพร้อมกล้องมองหลังนะครับแล้วก็ปุ่ม Engine Start มีครบเลยคันนี้ตัวท็อปนะฮะ ตัวท็อป 1.9 แล้วก็คอนโซลด้านหน้าก็สวยงาม รุ่นนี้ปี 2017 ผมเคยรีวิวไปแล้วคันหนึ่งไปไวมากๆแล้วก็มีเข้าใหม่คันหนึ่งเป็นคันนี้ นะฮะต้องบอกเลยว่า หาได้ยากนะครับสำหรับปี 2017 เพราะลูกค้าชอบบอดี้ภายใน นะบอดี้ภายในปี 17 จะสวยนะครับ นี่นะฮะเบาะเดิมๆคู่ตัวเลยแล้วก็เป็นเบาะทรง sport cut นะครับ แล้วก็รายละเอียดพวก signature รายละเอียดของเขาที่เป็นสลับไปด้วยลายไม้แผงประตูเป็นสีครีมเนี้ยมันสวยมันทำให้รถได้ดูหรูมากขึ้น นะดูกว้างดูสะอาดดีนะฮะ ปี 16 มันจะเป็นสีดำนะฮะแล้วก็ปี 18 นะฮะปี 19 จะเป็นสีดำจะมีปี 17 นี่แหละครับที่เป็นภายในสีครีม นะฮะ ที่ลูกค้าตามหากันเยอะคือตัวปี 17 นะฮะปีภายในสีครีมแล้วรถดูสวยมากๆนะครับเพดานสะอาดสะอ้านดี นะฮะรายละเอียด body รถเดิมๆนะครับคู่ตัวเลย นี่นะครับสวยงาม ใครสนใจเป็นเจ้าของคันนี้นะฮะรีบเลยเพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดสำหรับ Isuzu MU-X 1.9 นะฮะ Da DVD Navi ปี 2017 ตัวท็อป 1.9 ปี 2017 นี่นะครับ ออปชั่นก็มาแบบครบครันเลยกระจกปรับไฟฟ้ามี Idling ให้ด้วยนะครับประหยัดพลังงานนะฮะระหว่างจอดติดไฟแดงถ้าใครไม่ต้องการก็ off ตรงนี้ได้นะครับพับไฟฟ้าระบบลงทางลาดชันการลื่นไถล นะพวงมาลัย multifunction เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันหน่อยเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยแล้วก็ดูหน้าปัดเรือนไมล์กัน นี่นะฮะ ไมล์ใช้งานอยู่ที่ 110,000 นะฮะ 118,343 กิโลเมตรเอง นะรถปี 2017 3 ปีนะใช้งานอยู่ที่ 110,000 ถือว่าใช้งานน้อยนะตามปกติเลยแล้วก็หน้าจอ DVD นะฮะ map แผนที่เป็นแบบ 3 มิติ นะฮะระบบ Air Auto นะครับพวงมาลัย multifunction เชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์ได้หมดเลย นะครับนี่นะครับสวยงาม ปรับเพิ่มลดเสียง volume ได้ตรงนี้นะฮะเครื่องเสียงก็ดัง ฟังชัดเป็นระบบเสียงแบบ light surround นี่นะฮะ นี่นะฮะแล้วก็ปรับลด volume ได้นะฮะนี่ที่พวงมาลัยได้เลย นะระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้แสดงหน้าปัดนะฮะเป็นดิจิตอลนะฮะผมเป็นตัวเลขดิจิตอล ระบบเกียร์มี Lifttronic ให้นะฮะสามารถปรับทดเกียร์แบบ manual ได้นะครับคันนี้สวยงาม นะฮะคุ้มค่านะฮะมีกล้องหน้าให้ด้วยสำหรับคันนี้นะฮะ ใครสนใจคันนี้รีบเลยนะฮะในราคา 870,000 บาทเท่านั้นสำหรับโมเดลปี 2017 ค่อนข้างหายากนะครับภายในเป็น luxury มากๆนะฮะเป็นสีครีมสวยงามสะอาดสะอ้านนะตัวเบาะก็เป็นเบาะทรง sport cut สีครีมนะ แผงประตูก็เป็นสีครีมสวยงามนะฮะมี nature ที่เป็นลายไม้นะฮะสลับกับสีดำเป็น no black แผงประตูสีครีมบุนุ่มมาให้สวยงามนะครับคันนี้ ตัวเบาะเดิมๆคู่ตัวเบาะเดิมมากนะครับ จอ built-in ตรงกลางมีครบขนาด 10.5 นิ้ว รายละเอียดครบครันคันนี้นะฮะใช้งานก็ไม่เยอะนะครับ 110,000 ใครสนใจคันนี้รีบหน่อยนะครับเพราะว่ารถมาไวออกไว ปรับสภาพแล้วนะฮะสวยเดิมแน่นอนนะฮะสวยกริบแน่นอน นะนี่ก็ยังขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพยังสวยขนาดนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดกลัวไม่ทันก็โอนจองก่อนได้เลยนะครับโอนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับโอนจองล็อกรถที่บริษัทเพชรยนต์นะ 5,000 บาทโอนเข้าบัญชีบริษัทโดยตรงนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อน จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะฮะรีบจองไปก่อนเลยเพราะว่ารถมาไวออกไว นะฮะเดี๋ยวผมพาไปชมความเดิมของเครื่องยนต์ก่อนปรับสภาพกันนะฮะตามมาเลยครับ รายละเอียดของตัวเครื่องยนต์นะฮะก่อนปรับสภาพต้องบอกว่าเครื่องเดิมๆนะฮะการใช้งานปกติตัวเพจนะฮะเป็นเพจเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะแก้มซ้ายแก้มขวาหัวน็อตเดิมๆนะฮะฝากระโปรงนะฮะหัวน็อตฝากระโปรงเดิมสนิทเลยนะฮะหัวน็อตฝากระโปรงเดิมสนิทเลยไม่มีขยับไม่มีการถอดนี่นะฮะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับรับรองถ้าล้างทำความสะอาดแล้วคันนี้ไปไวออกไวแน่นอนสำหรับโมเดลปี 2017 นะฮะตัวคันหน้าหม้อน้ำเดิมๆเลย นะคันหน้าหม้อน้ำเดิมๆหัวน็อตไม่มีขยับนะครับเดิมๆคู่ตัว นะฮะตามการใช้งานปกติเดี๋ยวเรามีการทำสปาห้องเครื่องนะฮะสปาภายนอกภายในนะขัดสีฉวีวรรณขัดเคลือบสีให้ใหม่รับรองคันนี้ สะอาดสวยเดิมทั้งคันแน่นอนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะครับดูบอดี้ภายในภายนอกโดยรวมก่อนปรับสภาพนะฮะรถเดิมๆไม่มีชนมาเลยไม่มีอุบัติเหตุริ้วรอยน้อยมากนะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดสิ่งสกปรกออก ก็จะสวยงามเหมือนเดิมเลยนะฮะสวยไม่แพ้ป้ายแดงแน่นอนสำหรับคันนี้ถ้าใครสนใจต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้มีแค่คันเดียวสำหรับปี 2017 นะปี 17 ภายในบอดี้เป็น luxury สีครีมนะภายนอกเป็นตัวรถบอดี้สีเทาดำนะฮะมาพร้อมไฟ bi-LED ชุดโคมไฟหน้านะครับปี 2017 ใช้งานเพียงแค่ 110,000 นะครับ 110,000 กว่าโลในราคา 870,000 บาทสนใจรีบเลยโทรมาที่เบอร์ 095-056-6926 ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เหมือนเดิมนะครับแล้วอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ติดตามไว้นะครับแล้วคุณจะไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่นะที่บริษัทเพชรยนต์ตลอด 24 ชั่วโมงนะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ